สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 11 กรกฎาคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ พี่น้องคริสเตียนทั้งหลาย จงจดจ่อ จดจำจนขึ้นใจ ให้ถึงความจริงเหล่านี้เถิด พี่น้องทั้งหลายจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่เลอเลิศ หรือสิ่งที่ควรสรรเสริญ คือสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่น่ายกย่อง ถ้อยคำพระเจ้าคือความจริงในโลกวิญญาณจะทำให้เราเป็นไท เป็นอิสระจากการถูกล่อลวง เพราะไม่รู้ความจริงในโลกวิญญาณ ความจริงคือเราอยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์ได้อยู่ในเรา เราได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระวิญญาณของพระเจ้าแล้ว ทั้งร่างกาย ความคิดจิตใจ และวิญญาณ พระวิญญาณของพระเจ้าและพระสิริที่เต็มล้นของพระองค์ได้ปกคลุมอยู่เหนือเรา และอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระองค์ตลอดเวลา ความชอบธรรม สันติสุข และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า คืออาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้านั่นเอง เรากำลังอาศัยอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้าพระบิดา รับรู้ว่าพระเจ้าผู้นี้เป็นพ่อผู้ให้กำเนิดเรา ที่รักเรามากเหลือเกิน มากถึงที่สุด ไม่สามารถรักเราได้มากกว่านี้อีกแล้ว พระองค์ตรัสว่า พระองค์จะอยู่กับเรา และเราจะอยู่กับพระองค์ในสวรรคสถานของพระองค์นิรันดร์กาล ไม่มีใครจะสามารถเอาเราออกไปจากความรักของพระเจ้าได้ ไม่มีใครจะสามารถเอาเราออกไปจากสวรรค์ของพระเจ้านี้ได้ เพราะฉะนั้นในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 4-8 ได้บอกว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด ให้ความสุภาพอ่อนโยนของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลย แต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานและการอ้อนวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะปกป้องความคิดจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่เลอเลิศ หรือสิ่งที่ควรสรรเสริญ คือสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่น่ายกย่อง พระเจ้าอวยพรครับ